วันนี้จะพาแม่ไปหาหมอ เตรียมเขาไว้ให้พ่อแล้ว เตรียมข้าวไว้ให้พ่อ พ่อ พ่อกินข้าวเด้อ พ่อจะนอนตั้งเต็งขาเด้อมันสีสา พ่ออยู่ผู้เดียวเด้อจากประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยงแม่จะกลับมา แม่กับแม่จะกลับมา พ่ออยู่คนเดียวดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาหา นั่นละ ฝนกระตก แต่เรามีรถไป เราไปได้ เราจะพาแม่ไปทำฟันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พาแม่ไปหาหมอทำฟัน ฝนตกก็ไปได้ค่ะ สมัยนี้ ดีจังเลย ส่วนพี่ชายก็ซื้อรถมาให้ดูแลพ่อแม่ค่ะ ส่วนน้องสาวก็ส่งเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนแม่ก็เป็นผู้ดูแลค่ะ เปิดรถได้ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขึ้นรถแล้ว พาแม่ไปค่ะ วันนี้ฝนตก เป็นฝนบ่จ้ะ ฝนตกปล่อยๆ แต่เราก็ไปได้ค่ะ ค่อยๆไปนะคะ เพิ่งจะหัดรถคันใหม่ค่ะ คันนี้เพิ่งจะ เพิ่งจะลองขับห่อพันได้แล้วดี เพราะว่าห่อน้อยๆ เพราะว่ามันไม่มีเวลาค่ะ ซื้อเบาะมาให้หุ้มค่ะ เบาะกับหุ้มพันได้ได้ เบาะก็หุ้มยังไม่ได้ค่ะ ดูแลค่ะ ปล่อยให้พ่ออยู่บ้านคนเดียววันนี้ แต่เตรียมอาหารไว้แล้วค่ะ เตรียมอาหารไว้หนึ่งถ้วย <laughs> เตรียมอาหารไว้เผื่อมาไม่ทัน ถ้ามาทันก็จะซื้อของมาฝาก ของอร่อยอร่อยค่ะ ที่ตลาด ทายาเลยสิพ่อ
แล้ว
ทายาแผลแล้วแผลดีขึ้นแล้วค่ะ ที่แม่ก็ปวดแห้งหลาย ต้องทำ สวดมนต์ ต้องสวดมนต์ขึ้นลา อย่าว่ารอมาวะ เก็บที่นอนค่ะ กลางมุ้งจ้ากลางมุ้งนอนกลางมุ้ง
เอาเรื่อยผ่าเลย
ฮะ
เรื่อยผ่า
พันอยู่ติ
เออ
บ่พันก็ได้ดอก
ว่าแล้วจะเอาออกแล้ว
พันอยู่ติโอ้ ยาพันแผลหมดแล้ว ผ้าพันแผลเบิดแล้วไหม
แล้วเรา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 
ฮะ ยังไม่ทั้งบนน้องหลายแท้กระป๋องกระป๋อง
เอา
เจ้าว่าเจ้าสีแน่จริงดิเต ฮะ เจ้าว่าเจ้ายังสีแน่จริง
เออปวดอะไรก็ยัง
เออคนจะสั่งรถแน่กี่บ่ลองเบิ่งรถสิล่มบ่ เอาไปสิตายเองแน่นี่โคนแท้นะ ไม่ได้ตายเดียว เรียกว่านอนเอ้ปวดขาอยู่เตีย
อืม
เขาเป็นป่วยเราก็เศร้าหรอก ป่วยไปก็เช่าไป นี่คือมุ้งค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาลงทางหัวทางหัว ทางหัวแม่เอาลง ไหวบ่ ไหวหรือเปล่าคะลงดีๆเด้อให้ติดพื้นเด้อ
อืม
ลงดีๆให้ติดพื้นนะคะ กางมุ้งก่อนค่ะ พื้นนะคะเด้อดึงให้ติดพื้นเด้อ พอติดพื้นไป
ชุดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวได้
อย่างก็
ต้องไปกิน
ใส่ผ้ามุ้งใส่พัดลมบัดจ้า ตึงตึงตึง เรียบร้อย
กิน
กินทุเรียนกับข้าวแซ่บ กางมุ้งค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะมี
อีพ่อ ยุงจะเข้าค่ะ กระตายาจ้ะ ให้กินยาเรียบร้อยแล้วค่อยกางมุ้ง กินยาเรียบร้อยค่อยกางมุ้ง มุ้ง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  มุ้งดีๆนะพ่อเด้อ ดันขึ้นพ่อดันนั่นออกกับเขาได้ละ ไปไหวบ่ ไปไหวไหมคะ ไหวหรือเปล่า ฮะพ่อไม่หล่อในในมุ้งความเตี้ย อืมได้จะได้ปะ
เอาไม่หรอกแม่ก็กิน
ของแม่แต่พ่อกิน มันเป็นไปได้จังไดวะ ตู้พิเศษ ตู้พิเศษ ตู้ของพิเศษ ตู้ตั้งของพิเศษเบิดละตีเราน่ะ อีพ่อกินขนาดเลยว่าเดี๋ยวนะโอ้โห โอ้โห โดบก่อนนอนครับผม คุณแม่ก็ให้อ่านธรรมะ ปวดหลาย ปวดมาก มีที่พึ่งทางใจอย่างเดียว ยาก็พึ่งไม่ได้แล้วค่ะ กางมุ้งเรียบร้อยแล้วจังค่อยได้ไปนอน กินยากินยาเรียบร้อยแล้วจ้ะ กินยา โถน กระป๋องเหยากระป๋องหยังก็เอาไว้ในนี่เบิดแหละ ยามเมื่อคืนเพิ่นนอนหลับดี ไม่กวนนี่ของแม่สีเหลืองของพ่อสีขาว อยู่ด้วยกัน อันนี้มุ้งมันแคบก็เตียง แม่ก็เลยเอาผ้าขาวม้ามาดามให้มันใหญ่ ให้มันใช้งานได้ค่ะ